ฝากไลค์กดติดตามห้เนเดอร์กับช่องยูทูบปอดจากแทกได้มื่อนี้กระสีมาวอลในหนึ่งเนาะเรื่องการโฟดวิดีโอโฟดลงไปในติ๊กต็อกเนาะโฟดลงไปยอดวิวยังเป็นศูนย์วิธีแก้ไขก็คือกดเข้าไปเลย้ะจ๊ะกด,ก,ดกดเข้าไปที่ในติ๊กต็อกนะจ๊ะแล้วก็กดคาว่าสันกดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้าไปที่คำว่าสันแล้วนะแะรอทาแปบ 1. 1> ๊บหนึ่งกดเข้าไปแล้วเนาะจ้ะยอดวิวก็เป็นศูนย์เนาะตัวเถาโฟดนาอยยอดศูนย์ยกตัวอย่างคือพวกนี้เลยนะจ้ะวิธีแก้ไขก็คือกดเข้าไปสามจุดทางบน กดเข้าไปแล้วก็รอท่าแป๊บนึงนะจ๊ะเลื่อนลงมาที่รายงานปัญหากดเข้าไปจากนั้นก็รอท่าแป๊บนึงนะจ๊ะสัญญาณมันซาจ้าโอเคให้ทุกคนลงมาที่วิดีโอและเสียง กดเข้าไปวิดีโอและเสียงนะจ๊ะโอเคแล้วก็ลงมาที่การ video. โฟร์วิดีโอกดเข้าไปจากนั้นก็ขึ้นไปที่ปิดกันไมใค้ fold. โฟดกดเข้าไป จากนั้นก็กดกดที่คำว่าปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้วใช่หรือไม่เขาก็กดคำว่าไม่โอเคการแก้ไขปัญหายอดวิวเป็น0ูนย์ก็คือแบบนี้เนาะก็มีแต่ว่าฝากกดไลค์ให้เนอบาย